สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat 5 T ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะแนะนำวิธีการโหลดและติดตั้งโปรแกรม TikTok บน Windows 10 ครับถ้าพูดถึง TikTok นะครับปัจจุบันนะครับเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตใช่ไหมครับที่หลายคนเข้าไปดูในส่วนของคลิปสนุกๆปัจจุบันเนี่ยสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับแต่ในส่วนของการใช้งาน TikTok นะครับบนสมาร์ทโฟนมันอาจจะหน้าจอเล็กไปใช่ไหมครับวันนี้เราสามารถติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ครับดูหน้าจอใหญ่ๆสบายตาได้ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าขั้นตอนในการโหลดและติดตั้งบน Windows 10 นั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับโปรแกรม TikTok ใน Windows 10 ครับก็สิ่งแรกที่ต้องรู้ก่อนครับว่าโปรแกรม TikTok นะครับที่ติดตั้งใน Windows 10 เนี่ยเราสามารถติดตั้งผ่านในตัวของ Microsoft Store ได้ครับก็ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ Microsoft Store ครับโลโก้แบบนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็พิมพ์นะครับ Microsoft นะครับพอพิมพ์ Microsoft เนี่ยมันจะมีคำว่า Microsoft Store เห็นไหมนะครับนี่ฮะพิมพ์แค่ MI เนี่ยก็คือ Microsoft แล้วนั่นก็คือคำว่า Store กดเข้าไปครับ สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องล็อกอินนะครับในส่วนของ Microsoft Store ด้วยนะครับกดเข้าไปที่โปรไฟล์กดเข้าไปที่ล็อกอินนะครับใส่อีเมลที่เป็น Outlook นะครับหรือ Hotmail นะครับพอล็อกอินเรียบร้อยนะครับก็จะสามารถติดตั้งหรือดาวน์โหลดได้นะครับพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บให้เลื่อนลงมาครับ จริงๆต้องบอกว่าโปรแกรม TikTok เนี่ยตอนนี้เป็นยอดฮิตเลยนะครับ top เลยนะเห็นไหมนะครับกดเข้าไปครับ ที่สำคัญฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับแล้วกดคำว่า install ครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นรอครับแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการติดตั้งนะครับบน Windows 10 นะครับซึ่งไฟล์ขนาดไม่ใหญ่มากครับพอแล้วก็กดเปิดเลยครับ เปิดการทำงานปุ๊บเนี่ยครับก็คือสิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับก็คือล็อกอินครับถ้าคุณไม่ล็อกอินก็คือคุณจะดูอย่างเดียวก็ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถดูอย่างเดียวก็ได้เห็นไหม แล้วสามารถนะครับ ล็อกอินเข้าไปได้ด้วยกดล็อกอินครับ ก็ผูกกับอะไรล่ะที่เราใช้งานอยู่นะครับอันนี้ข้อดีเลยสมมุติว่าเราผูกกับตัว Facebook นะครับ ก็กดเข้าไปใน Facebook ของเรานะครับกดล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ดำเนินการให้เข้าไปที่ Facebook นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อเราแล้วนะฮะเห็นไหม นะครับ เราก็สามารถกดไลค์ได้ด้วยเห็นไหมนะครับดูนี้ตอนนี้มีใครไลค์อยู่เห็นไหม คนที่เรา follow นะครับตัวนี้เราก็ดูได้
สู้กันทุกคนเลยครับ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน
เห็นไหมคลิปหน้าจอมันใหญ่มากเห็นไหมเราสามารถดูได้
แค่โควิดก็แย่พออยู่แล้ว
นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเราต้องบอกว่าตัวนี้เราสามารถดูหน้าจอได้ใหญ่ขึ้นนะครับกดเข้าไปดูอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับโอ้ใครเอ่ยนะครับ คุณนะตอนนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วก็กด follow นะครับตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดไปดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถอัปโหลดวิดีโอได้ไหมอัปโหลดได้เห็นไหมฮะทำได้คล้ายๆ แต่ว่าอาจจะไม่คล่องเหมือนตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่คือโปรแกรม TikTok ใน Windows 10 นะครับ ที่ต้องบอกว่าใครที่กำลังสนใจนะครับ สามารถนำไปใช้งานแล้วก็เฮ้ยโหลดมาเสร็จแล้ว โปรแกรมเนี่ยเราปิดไปแล้วแล้วมันอยู่ไหนแล้วครับ กดมาที่ Start ครับ กดหาเลยครับ TikTok นะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับ พิมพ์ค้นหาก็ได้ เผื่อว่าต้องการเอามาใช้เป็นในส่วนของเห็นไหมกด TikTok ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกอะไรครับ ให้ปัก pin ก็เลยได้นะ ปัก pin อยู่ที่แท็บบาร์ด้านล่างเลย เราชอบอ่ะ เห็นไหมกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราปัก pin แล้วเราบอกเอ้ยพี่ผมอยากจะทำให้มันอยู่หน้าจอบนเดสก์ท็อปทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้เรานะครับกดไปที่ตัว Start นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาแอปพลิเคชันนะครับ TikTok นะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วเราก็จับค้างคลิกค้างไว้ครับ ดึงออกมานะครับ มันก็จะเป็นลิงก์เห็นไหมออกมาเป็นหน้า shortcut บนเดสก์ท็อปได้แล้วนะครับ ก็นี่ก็เราก็สามารถเลือกการใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน TikTok บน Windows 10 ได้แล้วนะครับ และนี่ก็คือวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok บน Windows 10 นะครับ ใครที่ต้องการใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok นะครับที่สามารถดูในหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับในโน้ตบุ๊กนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนเราครับให้กำลังใจเราครับก็ช่วยกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 IT ครับ